ตำนานปืนใหญ่ยกย่องกรานิต ชาก้า เป็นผู้เล่นคุณภาพ เอียนไรท์ ตำนานของทีมอาร์เซนอลยกย่องให้กรานิต ชาก้า กองกลางวัย 30 ปีของปืนใหญ่อาร์เซนอล ที่รั้งจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกตอนนี้ ว่าเป็นผู้เล่นคุณภาพที่มีผลงานดี และพัฒนาขึ้นมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามกรานิต ชาก้า อยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้เล่นคนสำคัญอย่างมากสำหรับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ โดยแข้งทีมชาติสวิสรายนี้สามารถเล่นเกมรุก และหาโอกาสทำประตูพลิกเกมได้หลายครั้ง โดยผลงานล่าสุดมิดฟิลด์รายนี้ลงเล่นให้กับปืนใหญ่ 14 เกมในฤดูกาลนี้ ทำได้ 3 ประตูและ 3 แอสซิสต์ ผมคิดว่าสิ่งที่ชาก้าทำในตอนนี้ เขาไปไกลมากแล้ว ผู้จัดการทีมและทุกคนที่อาร์เซนอลมีความเชื่อมั่นในตัวเขา แต่เขากำลังเล่นในจุดที่มันไม่เหมาะกับเขา ตอนนี้เราเห็นเขาไปไกลจากที่คิดได้ ผมเชื่อว่าเขาจะทำต่อไปเพื่อสวิตเซอร์แลนด์ด้วย